วันนี้จะมาแนะนำอาหารเสริมที่บ้านเราไม่เคยเปลี่ยนใจนะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยกินตั้งแต่เจ๋งกับเตี๋ยวยังไม่มีจับจับเลยค่ะ ตั้งแต่เตี๋ยวเนี่ยยังหุ่น slim boy แบบนี้เลย อาหารเสริมนั่นก็คือชูชูนั่นเองนะคะ วันนี้มี 2 สูตรที่จะมาแนะนำนะ ก็คือชูชูซุปปลาค่ะกับชูชูสมูทตี้นะ ตัวชูชูซุปปลาเนี่ยจะเหมาะกับแมวที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพนะคะแมวที่แบบกินน้อย แล้วก็แมวที่ทานน้ำน้อย หรือแมวที่ต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ตัวชูชูเนี่ยช่วยได้ดีเลย ตอนช่วงที่น้องเทาผอมนะคะ นอกจากเราเปลี่ยนอาหารหลักให้โปรตีนสูงๆแล้ว เราก็เสริมอาหารเสริมเป็นชูชูนี่แหละค่ะที่ช่วยให้น้องเทาเนี่ยขนฟูนะคะ แล้วก็ตัวแน่นมีน้ำหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ และอีกสูตรหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ เป็นชูชูสมูทตี้สูตรปลาคัตสึโอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมูสๆนะคะ จะไม่เป็นน้ำแบบตัวชูชูซุปปลาแล้วสำหรับสูตรนี้นะคะ จะเหมาะกับแมวที่ทานอาหารน้อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้โปรตีนสูงนะคะ และยังมีเบต้ากลูแคนไลซีนเทอรีนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะสำหรับใครที่อยากบำรุงให้น้องแมวขนสวยดูแข็งแรงเนี่ยขอแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ เราเอาชูชูสมูทตี้นะคะ ผสมกับชูชูซุปปลาค่ะ แล้วก็เทลงไปแบบนี้เลย อร่อยจริงนะคะ ไม่เชื่อดูเจ๋งมาชิมตลอดเลย เป็นการบำรุงแบบขั้นสุดเลยนะคะ แมวคนไหนที่ทานน้ำน้อย หรือว่าทานอาหารน้อยเนี่ย ลองเอาสูตรนี้ไปลองได้เลยนะคะ ให้ดูเด็กๆบ้านเราค่ะว่ากินจนไม่เหลือเลยกินจนหยดสุดท้ายเลียไม่เลิกเลยเนี่ย อร่อยจริงแบบนี้แก๊งจับ confirm ค่ะ ไปตามเลยเนอะชูชู